เรียบร้อย แต่ต้องทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครติดอยู่ในซีเมนต์ หัวนั่นมันอะไรนะ ว้าว ว้าว
ใช่แล้วหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ของฉันจัดการทำลายล้างสวยๆมาให้แม่หน่อย
จอนนี่
ไงบ๊อบ
มีไดโนเสาร์อยู่ที่นี่ มาช่วยหน่อย
บ๊อบ นายยังอยู่ไหมบ๊อบ
ไงจอนนี่
บิลดูเซอร์ ไทเกีย มีไดโนเสาร์กำลังป่วนอยู่ที่ไซต์ก่อสร้าง และบ๊อบติดอยู่กับมัน
ไม่ต้องห่วงจอนนี่ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
ฮะ
หยุดตรงนั้นแหละเจ้าฟอสซิลบ้า
ฮะ แล้วเราควรทำไงอ่ะ
วิ่ง
อ้า หืม ฮะ อย่ามาไล่ฉันสิบิลโดเซอร์ดูน่าอร่อยกว่าอีกอ่ะ อ้า
ไทเกียร์หลบไป โอเค
ทำดีมากบิลโดเซอร์
อ้า
หืม
ไม่เร็วขนาดนั้นหรอกอนิมาโง่เง่า
วิกกี้ เธอเป็นคนอยู่เบื้องหลังเองเหรอ
แน่นอนสิ มีสุดยอดจอมวายร้ายคนไหนอีกในเมืองทึมๆนี่อีกเหรอ ตอนนี้ก็อยากได้จูบจากไดโนเสาร์ไหม
เห็นกันก่อนไหม
นายรู้ใจฉันจริงๆ
บิลดูเซอร์ระวัง นายจะโดนซีเมนต์นะ
ขอบใจบ๊อบเกือบไปแล้ว เดี๋ยว ฉันนึกออกละ
ไงบิลลี่เป็นยังไงบ้าง
จอนนี่ฉันรู้แล้วว่าจะหยุดไดโนเสาร์ยังไงแต่ต้องการให้นายช่วย
จัดไปได้เวลาเพิ่มพลัง
ไทเกียร์ทำตามที่ฉันบอก
พวกแกมีแผนอะไรกัน
ทางนี้เจ้าไดโนเสาร์ขี้เกียจ
จับแอนิมาวัวนั่นเดี๋ยวนี้
ไทเกียร์ตอนนี้ละ
เอาแล้วนะ
นายพลาดแล้วแอนิมาโง่เง่า
เธอแน่ใจเหรอ
ว้า ว้า ไม่
เจ๋งมากเลยเพื่อน
พวกนายต้องชดใช้ทีมช่วยเหลือ ต้องชดใช้
ฉันไม่รู้ว่ารูปปั้นนั้นพูดได้ด้วยอ่ะ
ไม่เอาหน้าเขาอยู่ไหนเนี่ย
ฉันมาแล้วโนรา
ทันเวลาพอดีไรโน่ด้วยแบตเตอรี่นี้จะได้ทำสิ่งประดิษฐ์ใหม่เสร็จสักที
ก็มาคอยดูละกัน
ฮะ ฮะ วิกกี้จอมชั่วเธอมาทำอะไรที่นี่
ก็แค่บังเอิญว่าฉันก็ต้องการแบตเตอรี่อันนั้นเหมือนกันเพื่อจะสร้างรังสีทำลายล้างสูง
และนายต้องเอามันมาให้ฉัน
อ้
ฮะไรโน่ไม่ ฮะ ว้า
ใช่แล้วจัดการฉันเลย
จอนนี่เองจ้ามีอะไรช่วยไหม จอนนี่ฉันต้องการความช่วยเหลือวิกกี้สะกดจิตไรโนทรัคให้มาขโมยแบตเตอรี่ของฉันเพื่อสร้างอุปกรณ์ชั่วร้ายบางอย่าง ไม่ต้องห่วงนอร่าทีมฉันจัดการเอง
ไงจอนนี่
ไงจันนี่
ไทเกียแบทฟลายวิกกี้กำลังก่อกวนอยู่ที่ร้านเครื่องยนต์พวกนายต้องไปหยุดเธอนะ
ฮะ แน่นอนจอนนี่
เราจัดการเอง
ฮะ ฮะ
หยุดอยู่นั่นแหละวิกกี้
อ๋อวันนี้ฉันอยู่เล่นด้วยไม่ได้นะเพื่อน แต่มีบางตัวอยากเล่นด้วยนะ
ว้าว โอ้
จัดการมันซะมินเนี่ยน จัดการมัน ลาก่อนพวกแอนิบ้าขี้แพ้
แบทฟลายตามวิกกี้ไปเดี๋ยวฉันจัดการพวกเขาเอง
โอเคไทเกียร์
ตามฉันไม่ทันหรอก มาจัดการกันเลย ยูโฮฉันเครื่องติดแล้ว โอ้ตาย โอ้โห เกือบไปแล้ว ฉันหวังว่าแบทฟลายจะไม่เป็นไรนะ
ไม่เอาหน้าเธออยู่ไหนเนี่ย ฮะ อยู่นั่นไง ถ้าฉันยังตามไม่ทันแบบนี้เราต้องคลาดกันแน่
ไงแบทฟลายภารกิจเป็นไงบ้าง
ฉันมีปัญหาแล้วจอนนี่
ว่ามา
ฉันเจอวิกกี้แล้วแต่จับเธอไม่ได้นอกจากต้องเร็วกว่านี้ต้องให้นายช่วย
แน่นอน เปิดโหมดเพิ่มพลัง
ว้าวไปทำงานต่อกัน
เธอทำได้เกินคาดมากคราวนี้แม่คนอัจฉริยะ หา นั่นอะไรนะ
ใช่แล้ว
ไม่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  ว้า ว้า
โอ้เธอทำอะไรตกหรือเปล่า
ไม่นะ แบตเตอรี่ของฉัน ปืนรังสีของฉัน
ไม่ต้องห่วง ฉันจะเก็บไว้ให้เธอเอง เจอกันใหม่นะวิกกี้
เธอจะต้องชดใช้อย่าแอนิมาปากมากคอยดู
ขอบใจนะเพื่อน สิ่งประดิษฐ์ของฉันจะได้เสร็จสักที
ดีใจด้วยนะนอร่า แล้วพวกเขาล่ะ
ฉันจัดการเอง
อ้า
เออ
นายเป็นไงบ้างไรโนทรัคส์
โอ้ ว้าว ฉันไม่เป็นไร แต่ฉันเพิ่งฝันได้แปลกมากๆเลย
อืม เออ อ้า
เธอไม่มีทางชนะฉันหรอกวิกกี้
คอยดูเถอะเพื่อน ฮ่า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  bye bye อนิมาขี้แพ้
เออ ต้องหาคนช่วยละ
ไงจอห์นนี่เองจ้า
จอนนี่ วิกกี้กำลังขโมยล้อรถคนอื่นไปทั่วเลยอ่ะหายนะชัดๆน่ะ
ไม่ต้องห่วงไรโนทรัคเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ไงจอนนี่
เพื่อน วิกกี้ก่อความวุ่นวายอีกแล้ว พวกนายต้องตามหาและหยุดเธอเดี๋ยวนี้
ได้เลย
กำลังไป ฮะ ฮะ
นายไม่เห็นว่าเธอไปทางไหนใช่ไหมะ
ฉันกำลังคิดอ่ะ เข้าใจป่ะ
ฉันจะไปหาเธอบนฟ้านะ
เยี่ยม งั้นฉันจะพาเขาไปซ่อมเครื่องยนต์ก่อนนะ
โอ้
อือหือฮะ
โอ้
เออ
อะโห
อ๋อ ไทเกียร์ระวังนะ วิกกี้กำลังไปที่ร้านเครื่องยนต์
ใช่ เธอถูกแล้วล่ะแบทฟลาย เอ๊ะ อ่ะ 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 อ่ะ
ล้อรถของนายจะเป็นของฉันแล้วล่ะ <laughs> ยิง
ไม่เอาหน้าอีกแล้วเหรอ อ๋
โป๊ะเชะ
เธอหนีไปไหนไม่รอดหรอกวิกกี้
เหรอ แล้วใครจะมาหยุดฉันล่ะ
ฮะ ฉันยังอยู่ไกลเกินไปฉันต้องการพลังเสริม
แบทฟลายภารกิจเป็นไงบ้าง
เรามีปัญหาแล้วจอนนี่ฉันต้องบินให้เร็วกว่านี้เพื่อไปหยุดวิกกี้
จัดไปเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ต้องแบบนี้สิ
มีอะไรจะสั่งเสียไหม
มาฟังของเธอก่อนเลย
แบทฟลายเธอทำได้
อะไรนะ ช่างเถอะบอกลาล้อของเธอได้เลยเฮ้ย
แบทฟลายไม่
แหมฉันไม่ได้ใช้ล้ออยู่แล้วน่ะ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ตาฉันละ
ว้าว ฮ่าฮ่าเธอพลาด
ไทเกียร์ตอนนี้ล่ะ
อ่าฮ่า
ว้าว
โบเช
มันจบแล้ววิกกี้
ตอนนี้ก็เอาล้อเราคืนมากัน
ฉันต้องทำจริงๆเหรอ
ถ้าเธอไม่อยากโดนจับเข้าคุกน่ะนะ
ก็ได้
เย้ฉันกลับมาแล้ว
เย้ ฉันเกลียดการช่วยเหลือคนอื่น
อ่าฮะ
ฮ่า โอ้ วันนี้มีงานเยอะเลยนะ
ครับหัวหน้า
เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ โอ้ไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ว้าว ช่วยด้วย โอ้ย
ตลกชะมัดเลย
ฉันออกไปไม่ได้ ฉัน ติด
<laughs> ตลกจริงๆเลยไม่เอาหน้าเลยทำให้ดีกว่านี้นะเจ้ายูนิคอร์นม่วง <laughs> ฮ่า
เออ
ฮะ
ไงไรโนทรัค
จอนนี่ช่วยฉันหน่อยฉันอยู่กับบ๊อบแล้วเราก็ติดอยู่ในโคลนแบบสนิทที่ไซต์ก่อสร้าง มาช่วยเราที
โอ้ไม่ฟังดูแย่มากฉันจะส่งใครไปช่วย
โอ้ ขอบใจ ไงจอนนี่มีภารกิจอะไรเอ่ย
นายต้องไปช่วยไรโน่และบ๊อบที่ไซต์ก่อสร้างแต่วิกกี้อยู่แถวนั้นระวังตัวด้วย
ได้เลยฉันจัดการเอง ใครก็ได้ช่วยที
ฮ่า
วิกกี้หยุดเดี๋ยวนี้
<laughs>
เดี๋ยวช่วยเราก่อนบิลดูเซอร์ ฮะ โอ้ บ๊อบนายพร้อมไหม
โอ้
แม่ถือว่าพร้อมละกัน ดูมันจะจับได้ปลาตัวใหญ่เลยฮ่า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 
แวะฉันออกมาจากโคลนเน่าๆได้สักทีขอบใจมากบิลดูเซอร์
ตานายแล้ว เร็วเข้า ออกมาจากโคลน ขอบใจเพื่อน ด้วยความยินดี ถึงเวลาไปจับวิกกี้แล้ว
เออ อืม อืมอืม โอ้ หยุดแกล้งฉันได้แล้ว
เบ้
สวัสดี
ฮะ
วิกกี้อยู่ตรงนั้นแหละ
<laughs> แต่ว่าฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ
โอ้ไม่เอาน่าแต่ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหนีหรอกคราวเนี้ย
เออ เออเอาก็ขอบใจ
เออ อย่ามายุ่งกับฉันนะไอ้วัวเครื่องจักร
หยุดฉันไม่ได้หรอกนะวิกกี้
เฮ้ยก็ได้นายอาจจะสนุกกับสิ่งนี้น่ะนะ
โอ้ไม่ อืม <laughs> ฉันเก่งที่สุดละ <laughs> อ้อ
<laughs> ไว้เจอกันนะวัวเครื่องจักร
ไงบิลดูเซอร์เรียบร้อยไหม
ฉันมีปัญหาเรื่องการจับวิกกี้นะ
ไม่ต้องห่วงเลยเปิดโหมดเพิ่มพลัง
เออ perfect ไปกัน อ่า
เฮ้ย เฮ้ย
เออ yeah มาเลย อ่าฮะ
หา
เออ วิกกี้หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่มีทาง
วิกกี้ฟังฉันนะเธอต้องหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่มีวัน ว้า ไม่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 อ้า
มันไม่ตลกแล้วใช่ไหมล่ะวิกกี้
ว้าวว้าวว้าวโอ้ไม่ทำไมต้องเป็นฉันตลอดเลย
วันนี้ร้อนมากเลยอ่ะ มันดีนะที่เราได้กินไอศครีมสดชื่นในทะเลทรายแบบนี้ อ๋อหาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สตรอเบอรี่ของโปรดฉันเลย ฉันว่าจะเอาไปสักหน่อยสำหรับทริปของฉันขอบใจมากนะ รถเข็นฉัน bye bye แอนิมาขี้แพ้ <laughs>
ต้องให้คนช่วยแล้ว
ตอนนี้มาแล้วพร้อมช่วยเหลือ
จอนนี่เรามีปัญหา วันนี้เป็นวันที่ร้อนที่สุดแห่งปีเลย แล้ววิกกี้ก็ขโมยไอศครีมเราไปหมด
มันแย่มากแต่ไม่ต้องห่วงเพื่อนกำลังไปช่วยแล้ว
ไงจอห์นนี่
ไงจอห์นนี่
ไทเกียวิลเลฟเฟนวิกกี้กำลังก่อเรื่องอยู่ที่ทะเลทรายพวกนายไปที่นั่นแล้วไปหยุดเธอหน่อย
รับทราบแล้วครับ
ช่วยด้วย
โอ้ว้าว วันนี้มันร้อนมากเลย ฉันจะละลายแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไอศครีมมันจะละลายหมดถ้าเราจับวิกกี้ไม่ได้เร็วๆอะฮะ
เธอไปได้ไม่ไกลหรอก ไปดูรอบๆกันวิเลเฟน
หอ
ฮะ นายอีกแล้วเหรอให้ฉันพักหน่อยไม่ได้หรือไงอะ โอ้ โอ้
ระวังนะวิเลเฟนอย่าโดนหินพวกนี้บาด
ฉันเกลียดทะเลทราย
ไหนดูซิว่านายจะรับมือยังไง
ฮ่าเธอพลาด
นายแน่ใจนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันออกไปไม่ได้
ไทเกียร์ไม่
<laughs> ช้าจริงๆอันนี้มาขี้แพ้ขอให้โชคดีนะคราวหน้า
อย่างแรกเลยเราต้องเอานายออกมาก่อนไทเกียร์ มันหนักเกินไปแต่มันเราต้องให้ใครช่วยแล้วล่ะ
วิเลเฟนภารกิจเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยดีเลยจอนนี่วิกกี้ทำหินถล่มมาขังไทเกียร์ไว้มันหนักเกินไปอ่ะฉันต้องการแขนเครื่องกลของฉัน
จัดไปเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ต้องแบบนี้สิ มาเร็วเพื่อนออกมา
ขอบใจวิลเลฟเฟน ตอนนี้ก็ไปหายายจอมขโมยนั่นได้แล้ว
เธอไปทางไหนนะ
ดู ไอศครีมกำลังละลายตามรอยแอ่งน้ำนี่ไป
<laughs>
สวัสดีวิกกี้ คิดถึงเราไหม
นายจับฉันไม่ได้ดอกอนิมาขี้แพ้
อร่อยเด็ด จะมีอีกไหม
นี่นั่นของฉันนะ
นั่นไม่ใช่ของเธอ แต่ตะข่ายนี่มีชื่อเธอเป็นเจ้าของแล้วล่ะนะ
ว้า ขอบคุณที่เอาไอศครีมทั้งหมดกลับมานะเพื่อน
ใช่เขายังชั่วหน่อยคลายร้อนสุดๆ
ไอศครีมนั่นดูอร่อยจัง
เอาไป พยายามอย่าขโมยมันอีกนะคราวหน้า
<laughs>